เว้าเรื่องอันจิตวิญญาณ ผี ผีมาเว้าให้ฟัง เว้าแม่งโลดเนาะ แล้วแต่ไผสิว่าแม่งจั่งใดล่ะ เรียกว่า ความตั้งจิตเจตนาเอาไว้ ในการว่าสิมาปฏิบัติธรรมหม่องหั้นหม่องนี้ แต่ว่าเขามาบ่ถึง รถชนตายก่อน จักรถชนตายก่อน ศพของเมียนั่นเอาคืนบ้านเกิด ของผัวนั่นก็เอาคืนบ้านเกิด เขาคนอยู่คนละจังหวัดกันเด้ แต่ว่าคนที่ตั้งใจมานั่น ผู้เมียบ่ได้ตั้งใจมา บ่อยากมา ผู้ผัวตั้งใจมา แต่บัดนี้ <coughs> ผัวถามว่าเจ็บบ่ บอก แป๊บเดียวผมบ่ฮู้เมื่อหยังเลย ผีเว้าเด้ แป๊บเดียวบ่ฮู้เมื่อหยังเลยก็มานี่แหละนะ คือตั้งใจมาแล้ว เพิ่นก็เลยว่า ท่านอาจารย์เอ้ย จิตเจตนาเด้อ เพิ่นว่า ถ้าเฮาตั้งใจไว้หม่องใดหม่องหั้น มันสิมาตกหม่องสุดท้ายที่เฮาตั้งใจไว้ ก็เลยมา หั่นนะ นั่นแหละ อันนี้ผีเว้า จากพ่อใหญ่ศิลป์ <laughs> นั่นแหละ ก็เลยว่าให้ทุกคนน่ะมีเครื่องอยู่ มีหม่องอยู่ เป็นเครื่องอาศัยของจิตของเฮาเอง ของความรู้สึกนึกคิดนั่นแหละ คำว่าจิตก็เลยเว้ารวมๆ ซื่อดอก เขาบ่ไปหม่องอื่น หมายถึงว่าจิต ความคิดของเขาน่ะบ่ได้ไปคิดถึงหม่องหั้นหม่องนี้ เขาเล็งหม่องเดียว เล็งมาหม่องเดียวจั่งซี้ แต่ว่าตายก่อน ถามว่า ผมตายแล้วเด้ แต่คนเป็นๆ มันบ่มากลางคืนดึกๆ แบบนี้ดอก ถ้าคนมันเป็นมันก็ต้องมาตามระเบียบ แม่นบ่ล่ะ อันนี้ผีเหี้ย <laughs> แต่มาแบบนี้ เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ ในเมื่อตั้งจิตใจกรรมฐาน มีความหวัง มีความปรารถนาอีหยังนะ เฮาถาม ผมก็ทำกรรมอันนั้นอันนี้มามากมายหลายอย่าง ผีบ่ตั๋วเด้ รู้สึกเศร้าหมองกับมันบ่ บ่ ผมเฮ็ดนำอาจารย์ อดีตถิ่มไป จะไปคิดถึงมัน ผมก็เลยบ่เศร้า ผมก็เลยตั้งจิตเจตนา ผมก็เลยมานี่ ว่าซั่น มานี่ เอา มันบ่ได้ยากเด้ ว่าซั่น มีความห่วงอีหยังจักหน่อยหนึ่งบ่ ตอนนี้ผมบ่ได้ห่วงหยัง ความเจ็บปวดบ่มี อันนั้นอันนี้บ่มี เพิ่นว่า